ที่ Ocean Springs ก็จะมาชนอยู่กับ Gulf Coast เราก็จะเห็น Gulf Coast ที่ชัดเจนขึ้นในช่วงของจุดของ Ocean Spring ตรงจุดนี้ก็จะมีจุดให้ชมวิว We can turn left and go around. I remember that. เนี่ยค่ะ <coughs> ที่ที่ Ocean Spring ก็จะดูจะเห็นเอ่ออ่าวเม็กซิโกชัดขึ้น เนี่ยตรงนี้ก็เย็นๆ ก็จะมีคนออกมาเดินกันเยอะ แต่ตอนนี้มันร้อนมากร้อนจัดก็เลยไม่ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ It's not not a lot of people come out.
No, it's been pretty warm.
Too hot. Yeah.
I think I think you can go out here and fish if.